สวัสดีค่ะ ตอนนี้นกอยู่ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้พามาชมที่ในโครงการ ซึ่งสวยมากเลยค่ะ และถนนในโครงการกว้างถึง เก้า เมตรเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านหลังใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เนื้อที่แปลงนี้ สี่ร้อยห้าสิบหก ตารางวาค่ะ สองโฉนดติดกันนะคะ ของเราล้อมรั้วคาวบอยไว้ล้อมรอบเลยค่ะ วิวเขาสามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ หันไปทางไหนก็วิวเขาและมีมีเพื่อนบ้านหลังใหญ่ๆเยอะแยะเลยค่ะ นกมาหลังฝนตกแป๊บนึงก็จะมีหมอกๆนะคะ สวยนะคะ ยืนอยู่ตรงนี้ประมาณบ่ายสามค่ะ แต่มีลมเอื่อยๆมาเรื่อยๆเลยค่ะ ข้างบ้านติดกับเราเนี่ย ทั้งด้านหลังและด้านข้างเนี่ยกำลังสร้างบ้านกันอยู่เลยนะคะ มีไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านค่ะ ด้านนู้นนะคะ ตรงรถนกจอดเนี่ย เป็นถนนเลียบคลองในในโครงการค่ะ เป็นคลองธรรมชาตินะ คลองตรงนั้นนะคะ ด้านนู้นกว้าง ยี่สิบห้า เมตรค่ะ แล้วก็ถ้าแพลนมาด้านนี้นะคะ ติดถนนด้านนี้ ประมาณ หกสิบสี่ เมตรค่ะ นี่นะคะ ถ้าเราหันไปถึงบ้านหลังนี้ก็คือทิศใต้นะคะ แล้วก็แพลนยาวไปเลยค่ะ สุดขอบรั้วนู้นนะคะ คือสุดที่ราว หกสิบสี่ เมตร และด้านข้างตรงนี้ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ ยี่สิบห้า เมตรค่ะ ถึงตรงท้ายใน ยี่สิบห้า เมตรนะคะ และจากท้ายนี้นะคะ ไปถึงบ้านที่กำลังสร้างหลังบ้านเรานี้ เจ็ดสิบห้า เมตรค่ะ เนื้อที่นะคะ สี่ร้อยห้าสิบหก ตารางวาค่ะ ขายตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ ราคาต่อรองได้ค่ะ มาดูที่จริงก่อน ชอบแล้วก็มาคุยเรื่องราคากันนะคะ เดี๋ยวนกพาไปดูถนนนะคะ ว่าถนนเป็นยังไงค่ะ ด้านนี้เราทำเป็นทางเข้าแปลงเอาไว้นะคะ ฝั่งนี้จะติดถนนเลียบคลองประมาณ ยี่สิบห้า เมตรค่ะ ถนนกว้างถึง เก้า เมตรเลยนะคะ และข้ามไปฝั่งนี้เป็นคลองน้ำธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวรอโครงการเขามาลอกคลองนิดนึงนะคะ ตอนนี้นกยืนอยู่ข้างคลองรู้สึกว่าลมเย็นมากเลยค่ะ ถ้าเกิดพี่มาอยู่แล้วอ่ะ เอาโต๊ะหินมานั่งหรือมานั่งเล่นริมคลองก็ดีนะคะเนี่ย อากาศดีจัง เดี๋ยวนกพาไปดูด้านข้างของแปลงนะคะ ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ อยู่เส้นวังลีรีสอร์ทอยู่ค่ะใกล้ๆวังลีรีสอร์ทนะคะ เนี่ยเพื่อนบ้าน น่ารักน่ารักสวยๆทั้งนั้นเลย เออเคยได้ยินว่าพี่โหน่งก็มาซื้อบ้านอยู่ในนี้นะคะ นี่นะคะด้านนี้ติดถนน หกสิบสี่เมตรค่ะวิวเขาอลังการเนาะ สวยจัง สองโฉนดค่ะพี่มีโฉนดหนึ่งสองร้อยตารางวาอีกโฉนดหนึ่งสองร้อยห้าสิบหกตารางวาเจ้าของต้องการขายพร้อมกันสองโฉนดเพราะฉะนั้นถ้าพี่มีเพื่อนอยากแบ่งกับเพื่อนคนละครึ่งก็มาดูกันนะคะ แต่เราก็ทำรั้วกันเองตรงกลางนะคะ รูปที่สวย หนึ่งไร่กว่าๆเดินเหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย เห็นไหมคะข้างบ้านกำลังสร้างบ้านอยู่เดินทางจากกรุงเทพประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะ เห็นหมอกบนภูเขาไหมคะสวยๆหลังฝนตกค่ะ บรรยากาศดีเงียบสงบเดินทางง่าย แล้วก็มีออฟฟิศของโครงการ ตอนนี้เขายังไม่ได้เก็บค่าส่วนกลางอะไรนะคะ น่าอยู่ร่มรื่นค่ะ เห็นไหมคะ บ้านเขาไม่ได้บังวิวเขาเลยนะคะถ้าเราไปยืนกลางแปลงแบบที่นกไปยืนนะคะ คือแต่ละหลังแต่ละหลังก็เห็นวิวเขาแบบนี้ค่ะ มันมีหลายเขาอะค่ะหันไปทางไหนทางไหนก็เขานี่เพื่อนบ้านนะคะฝั่งตรงข้าม เพื่อนบ้านหลังน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะปลูกผัก และถนนของโครงการนี้นกชอบอย่างหนึ่งคือว่าเขาทำร่องระบายน้ำเอาไว้ซ้ายขวาเลยค่ะ เวลาฝนตกจะไม่มีน้ำขังในแปลงเราเลยนะคะ มีร่องระบายน้ำ ถูกต้องตามหลักการ ที่จัดสรรเลยค่ะ ซื้อสังคมซื้อคุณภาพ นะคะ ที่ดินถมแล้วนาน นับปีละลงบ้านได้เลยค่ะดินแน่นแล้วค่ะ เดินทางสะดวกค่ะ ถ้าพี่มีงบประมาณ ซื้อแปลงนี้ค่ะไม่ผิดหวังนะคะ ก่อนหน้านี้เคยมีคนมาฝากนกขายพอนกขายคลิปไป เปลี่ยนใจสองรอบแล้วค่ะไม่ขายค่ะเสียดาย นกก็กลัวเจ้านี้เสียดายเหมือนกันล่ะค่ะถ้าพี่ชอบรีบมาดูค่ะเดี๋ยวเขาดูคลิปนกอีกเขาเสียดายอีกก็ไม่ได้ขายอีก สนใจติดต่อนกนะคะ ศูนย์ หก สาม หก สาม ห้า ห้า หก ห้า หนึ่ง ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ